ภายในกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายเหมาะกับครอบครัว
ทำไมพี่ถึงเปลี่ยนจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าครับ
อ๋อที่เปลี่ยนมาเป็นรถไฟฟ้านี่เราก็ดูหลายยี่ห้อหลายแบรนด์มาแล้วเนาะแล้วก็คิดถึงความคุ้มค่าความประหยัดเนาะความประหยัดเงินที่เราต้องเสียค่าน้ำมันไปต่อเดือนอย่างเงี้ยตกก็สี่ห้าพันอย่างเงี้ยคิดว่าคำนวณแล้วดูแล้วรถไฟฟ้าน่าจะประหยัดกว่าใช่แล้วมันก็เหมาะกับสภาพการเดินทางอะไรของเราด้วยแล้วก็ชอบเหมือนซื้ออนาคตอะประหยัดกว่าน้ำมันใช่
ทำไมพี่ถึงเลือกแบรนด์ AION ครับ
อย่างว่าแหละไปดูมาหลายๆที่แล้ว AION Y Plus เนี่ยเนาะเราก็ชอบในเรื่องของภายใน
ครับ ครับ
กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายเหมาะกับครอบครัว
ครับ
พอดีก็มีลูกด้วยใช่ก็โอเค